สวัสดีบ่ายวันอาทิตย์ เอ้ยบ่าย <laughs> ไปบ่ายวันจันทร์ค่ะ วันนี้หิมะตกทั้งวันนะคะ ตกแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้ค่ะ ออกไปไหนไม่ได้ ไปออกไปแล้ว นี่น่าหนูทำอะไรหน้ากล้องเหรอลูก ไปเอาไปไป พาเด็กๆมาเล่นน้ำแข็งหิมะค่ะ อุ้ยหนาวติดลบยี่สิบองศา วันนี้หนาวสุดในรอบปีเลยนะคะ ฮ่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หนาวค่ะหนาวมากต้องใส่แบบขอใส่ย่านใส่ถุงมือนะเย็นมือเนี่ยมือเย็น แต่งตัว วันนี้เขาบอกว่าหิมะจะตกสูงเกือบแปดถึงสิบนิ้วเลยนะ นี่ก็ โอ้โห ไม่ได้ให้อาหารนกเลย เฮ้ยหนาวจริงๆนะคะ เขาบอกว่าอยากให้ไทยมีหิมะ ถ้ามีแล้วสภาพเป็นอย่างนี้ไม่เอานะคะออกจากบ้านไม่ได้เลยติดแงกงานการไม่ต้องทำค่ะ อะเล่น snow ละ ไป sliding นะลูก หญิงทำอะไรอะคะ นีน่าไปลงไปเล่น snow ไป ให้เด็กๆเล่นน้ำแข็งหิมะแป๊บหนึ่งค่ะ เขาอยากเล่นหนาวไอ้แม่จะหนาวตาย อุ้ยดูมันพายุมันแบบแรงลมแรงแล้วมันตกเยอะเยอะมากค่ะ ตกไม่หยุดตกแต่เมื่อคืนนี่ค่ะ โอ้ยหนาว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 ไปแล้วแล้วแล้วก็เพลละ หญิงก็เพลละก็เพลละ ไปแล้ว go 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 ไปแล้ว go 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 ไปแล้ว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  จ้าไปเล่นเลยไปเล่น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 กูพูดพูดพูดไปเล่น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  เฮ้ยหนาวหนาวหนาวหมูทำอะไร มันน้ำแข็งทำไม่ได้ลูกไปนี่ โอ้ยดื้อ อ้านี่หนูจะมากัดแม่ หมูไม่เอา มา go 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 พูดนะพูดนะพูดนะ เร็วเร็วมานี่มา หมู ไปพูดนะ เร็วเร็วแม่หนาวเร็วเร็วจะเล่นก็เล่นเร็วเร็ว ไปเร็วเร็ว แม่หนาวแล้วเร็วเร็ว จะเล่นก็เล่นเร็ว ไปเล่นเร็ว ก็เล่นเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วจะเล่นก็เล่น เร็วเร็วไปเล่นไป สมหญิงไปเล่นไป go go play go play play snow ไป หมูไอหมูมันจะกลิ้งถังน้ำแข็งอะดูมัน นี่นะ ไม่เอานะ มานี่ มาเพื่อนบ้านขังไว้อยู่บนบ้าน นีน่าไม่เอาไม่เอาไปเห่าเขาทำไม มาเร็วมา แล้วเราไปเล่นไปไปเล่นไปแม่หนาวละ เดี๋ยวแม่จะเข้าบ้านแล้วนี่นีน่าไม่เอานะลูก เร็วเร็ว ไปแล้วแล้วแล้วก็เพแล้ว เออนั่นแหละก็เพก็เพ อุ้ยหนาวเย็น แข็งมือแข็งไปหมดแล้วอ่ะ ไปไปไปเข้าบ้านนะ ดูนะคะนี่ระเบียง นี่โน่น เดินไปโน่นละ อันนี้ระเบียงนะคะ ยังไม่ได้มากวาดออกเลย เนี่ยไอหมูก็มาเล่นตรงระเบียงเนี่ย อุ้ยหนาว นี่คือความหนาของน้ำแข็งนะคะ นกมันหิวข้าวไม่ได้เอาข้าวให้นกกินเลยค่ะ มาแล้วมามากิน เอ็ม เค เลย เฮ้ยหนาว ต้องโกหกว่าให้มากิน เอ็ม เค นางจะเข้าบ้าน โอเคค่ะ